เฮ้ยเฮ้ยน้อง เดี๋ยวเข้ามาได้ไงเนี่ย
ช่วยด้วยค่ะ มีคนจะจับหนู
อะไรกันน่ะ
นี่คุณเห็นลูกผมไหม เด็กผู้หญิงที่ใส่เสื้อลายๆอ่ะ
ไม่เห็นนะคะ
แล้วไปไหนเนี่ย ป้าครับ เห็นเด็กผู้หญิงวิ่งมาทางนี้ไหมครับ
อย่าพูดนะป้า
ถ้าใครรู้ว่าลูกผมอยู่ไหนเนี่ย ผมว่าจะให้เงินสักหน่อย
นี่ค่ะ อยู่นี่
เฮ้ย ป้าทำบ้าเลยเนี่ย ไปเร็วหนีเร็ว
นี่จะไปไหน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เอาเงินมาให้ฉันก่อน
ปล่อยป้าปล่อย
เร็วๆหนูรีบขึ้นรถเร็ว
เงินอะไรผมเอามาโชว์เฉยๆ
ไม่ได้เอามา
เฮ้ย ตามไม่ทันจนได้ โหเพราะป้าคนเดียวเลยอุ้ยหัวเสีย
กฎของเกมนี้คือ แกะของให้ได้ในเวลาที่กำหนด ห้ามหักหรือเสียหาย ใครทำได้จะเป็นผู้ชนะ
แล้วของคืออะไรครับ นี่ของนาย
นี่ของนาย
ยากันยุงเหรอโหยง่ายจัง นี่ของเธอ
นี่ของเธอ
ถุงแกงโชคดีจังเลย ใครแกะขาดก็บ้าแล้ว ดูแล้วเนี่ยของเราเนี่ยง่ายสุดเลย
พร้อมแล้วเริ่มได้
นี่มันแกงร้านไหนเนี่ย ร้านป้าหน้าปากซอยแน่เลย มัดแน่นขนาดเนี้ย
อย่าหักนะ อย่าหัก เฮ้ย หักได้ไงเนี่ย เฮ้ยอย่าอย่าอ้อย ไปก่อนนะทุกคน เจอกันเรื่องหน้า
เฮ้ยซีน ไม่ได้แล้วต้องกลับมาทำของเรา
เหลือเวลาอีก 30 วินาที เฮ้ย ขาด
เฮ้ย ไปคนแล้วถุงตก
เฮ้ย ตายกันหมดเลย รีบทำดีกว่า เหลือเวลาอีก 10 วินาที เย้ แกะได้แล้ว ยินดีด้วยคุณคือผู้ชนะ วิ่งเร็วหน่อยพี่เตตัสแล้วสุดแล้วเนี่ย
จะหนีไปไหนกัน
ไม่เอาแล้วพวกเรา
พระเอกมาช่วยแล้วน้อง
พี่ดินเก่งจังเลยอาจารย์ผมนะครับทั้งหล่อทั้งเก่ง
ชมกันอยู่นั่นแหละ ไป รีบหนีกันเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทุกคน
หยุดทำไมครับพี่เมย์
รู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย พระเอกไปก่อนนะ โอ้ย พระเอกก็ไม่รอด
เฮ้ยพี่ซีน
ตื่นตื่นเป็นอะไรฝันร้ายเหรอเตตัสโฟกัสตื่นก่อน
เอ้าพี่เมย์พวกเราสั่นไปเหรอ
สองคนนี้นี่ดูหนังมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ยฟันหลุด
เตตัสเป็นอะไรอะลูก
ความผมหลุดค่ะแม่
อ๋อ แม่คิดออกแล้ว โบราณเขาบอกว่าเอาฟันไว้ใต้หมอนแบบนี้แล้วจะได้เงินนะ
ครับแม่
หลับสนิทแล้วสิ
เฮ้ยตื่นแล้วไหนดูสิจะได้เงินจริงไหมเฮ้ยได้เงินจริงๆด้วย พี่เตตาเอาเงินมาจากไหนอะฟันพี่หลุดแม่บอกให้เอาไว้ใต้หมอนได้เงินจริงๆด้วย ไม่ต้องได้เงินเยอะอุ้ยเจ็บเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยเราจะรวยแล้ว
ซูกัสนี่นอนนิ่งจังเลย ฮะซูกัสซูกัสฟันหักหมดปากเลยทำไมทำแบบนี้อะลูก ทำยังไงดีเนี่ยซูกัส นี่จ้ะของขวัญสำหรับเด็กตั้งใจเรียน
ขอบคุณค่ะคุณแม่แล้วของผมนะครับ
ไม่มีหรอกแม่ให้น้องคนเดียว น้องสอบได้คะแนนดีกว่าเตตัสตั้งเยอะ
คุณแม่ตามหนูด้วยค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลยซูกัสอันนี้แม่ให้นะสำหรับเด็กน่ารัก
ขอบคุณค่ะคุณแม่ แม่ครับให้ผมช่วยทำอะไรไหมครับ
ไม่ต้องหรอกน้องทำหมดแล้ว
พี่เตตาจะพาหนูไปไหนคะไปซื้อขนมอร่อยอร่อยไง นั่งรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่มาตรงนี้แหละได้ค่ะ ต่อไปไม่ต้องรักเราคนเดียว พี่เตตาเมื่อไหร่จะมา
ค่ะได้ค่ะตกลงตามนั้นเลยค่ะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะคะ
อุ๊ยทำไงดีล่ะไม่ถึงจะด้วย เดี๋ยวก่อนค่ะ
เสียงอะไรเนี่ย ซูกัสหายไปไหนเนี่ยเผลอแป๊บเดียวหายไปอีกแล้วคุณคะเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆไหมคะ ไม่เห็นค่ะขอตัวก่อนนะคะอ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ นี่มันรองเท้าซูกัสนี่ซูกัสต้องติดไปในรถคันนั้นแน่ๆเลยซูกัสซูกัส ทำยังไงดีซูกัส
คุณแม่คะ
ซูกัส เอ้ยซูกัสไปไหนมาเนี่ยลูก ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยลูกฉัน ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้กินตับเด็กมานานแล้ว
ไม่กินตีนด้วยเหรอครับ
เฮ้ย
ตำรวจ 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 โอ้ยหลุยผีฟังอย่ามึงห้องหาพ่อหา
ไหนลองชิมสิ แตงโมร้านนี้ไม่ค่อยอร่อยเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ซูกัสต้องกินแบบนี้แหละ มีประโยชน์ต่อร่างกาย รีบเอาไปแช่ตู้เย็นดีกว่า
คุณแม่คิดว่าหนูไม่เห็นเหรอ
ไอติมมาแล้วอร่อยอร่อย อันนี้ของซูกัสนะ ส่วนอันเนี้ยของแม่
อืมอร่อยจังเลย
เฮ้ยทำไมมันรสชาติแปลกๆ
อร่อยไหมคะคุณแม่
อร่อยจ้ะ
กินเข้าไปให้หมด
คุณย่าบอกว่ากินของเสียแล้วจะไม่สบาย
เชื่อฟังย่าแกมากเหรอ
แล้วชาชาชาเหรอคะ ชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ชาชาชา สุดแน่